โยนชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนปริศนาตามทางนะครับตามเนื้อเรื่องเนี่ยโยนเอาไว้โยนเอาไว้โยนเอาไว้แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยครับที่เป็นผู้ชมเนี่ยจะต้องคอยตามเก็บชิ้นส่วนปริศนาหลายๆอย่างเนี่ยเอามาประกอบกันเพื่อที่จะตามเรื่องราวเข้าไปในตอนจบให้ได้
หนังตะลุง รีวิว
บอกตรงๆนะครับภาพหวาดเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ผมแทบจะไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมาก่อนเลยเพราะว่าผมดูตัวอย่างที่เป็น teaser ของภาพหวาดเนี่ยที่มันไม่เห็นผี teaser ตัวแรกเลยนะดูในโรงภาพยนตร์บ่อยมากเพราะว่าเราเข้าไปดูหนังไงเราเข้าไปดูหนังเราจะเห็นตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องภาพหวาดเนี่ยเฮ้ยมันน่าสนใจนะเพราะว่าเป็นผลงานที่คุณนิชคุณเล่นใช่ไหมแล้วก็มีคุณแพชญานิษฐ์เล่นด้วยเหมือนกันนะครับสองคนเหมือนจะประชันบทบาทกัน2คนนี่แหละเป็นพระเอกกับนางเอกเป็นพระนางที่อยู่ในเรื่องนะครับแล้วก็ในเรื่องเนี่ยมันจะมีภาพศิลปะภาพหนึ่งเป็นภาพวาดภาพหนึ่งที่เหมือนกับว่ามีปริศนาแล้วก็มีวิญญาณเนี่ยสิงอยู่ในภาพวาดนั้นนะครับยังไงผมก็เลยตัดสินใจนี่แหละว่าสัปดาห์นี้เราน่าจะได้รีวิวภาพวาดนะครับตอนแรกว่าจะรีวิวซีรีส์ที่มันลง Netflix แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันดูไม่ทันนะบอกตรงๆดูไม่ทันจริงๆก็เลยมารีวิวภาพวาดแทนแล้วกันนะครับภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องนี้นะครับมาพร้อมกับความระทึกของปริศนาภาพวาด A Beauty นะฮะนั่นคือภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเปลือยนะครับแล้วก็ในภาพเนี่ยมันจะมีงูพันตามร่างกายของเธอแล้วก็ยังไงไปดูเอาเองในโรงภาพยนตร์นะจะไม่บอกรายละเอียดของภาพนะครับแต่ว่าในภาพวาด A Beauty เนี่ยมันเป็นภาพที่แสดงถึงเป็นการมองหลายๆมิติถ้าเรามองหลายๆมิติภาพวาดภาพนี้เนี่ยมันแสดงถึงมิติของการใช้ชีวิตหลายๆอย่างของผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในภาพด้วยรวมไปถึงรสนิยมของจิตรกรที่วาดภาพนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะในเรื่องของภาพวาดครับนำแสดงโดยตัวของคุณนิชคุณนะครับแล้วก็คุณแพชญานิษฐ์นั่นเองนะฮะกำกับภาพยนตร์โดยคุณท็อปสุรพงษ์เพลินแสงนะครับเป็นภาพยนตร์ที่น่าจะเป็นเรื่องแรกนะฮะจากที่ผมหาข้อมูลมาคุณท็อปสุรพงษ์เนี่ยกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับเรื่องราวจะกล่าวถึงตัวละครที่ชื่อว่ารุจาครับรุจาเนี่ยที่คุณแพชญานิษฐ์แสดงเนี่ยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับโดยที่รุจาเนี่ยครับตัวของเธอเนี่ยเธอต้องเลี้ยงลูกคนหนึ่งครับลูกชื่อเรเชลเนี่ยครับมีปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือมีปัญหาที่ดวงตากำลังจะบอดครับเพียงแต่ว่าเธอเนี่ยไม่มีเงินที่จะรักษาดวงตาให้ลูกครับในขณะเดียวกันนะฮะก็เหมือนเป็นโชคชะตาเป็นใจเนาะอยู่ๆคุณพ่อของเธอที่เป็นจิตรกรเนี่ยก็ทิ้งมรดกเอาไว้ส่วนหนึ่งครับหนึ่งในนั้นก็คือภาพวาด2ภาพชื่อภาพว่า A Beauty เป็นภาพของผู้หญิงที่ เป็นภาพวาด portrait ภาพวาดบุคคล ผู้หญิงที่เปลือยกายเดี๋ยวไปดูรายละเอียดในโรงภาพยนตร์เองนะ ซึ่งภาพวาดภาพนี้มันก็เป็นภาพที่ได้รับมาเป็นมรดกของเธอนะครับ แล้วก็เธอต้องการที่จะขายภาพนี้ แล้วก็มีผู้ที่ต้องการจะซื้อภาพนี้ด้วยเหมือนกัน เธอก็เลยต้องการจะขายภาพนี้เพื่อที่จะเอานำเงินก้อนนี้ไปรักษาดวงตาให้กับลูกนั่นเอง ทีนี้ครับภาพมันก็มีความเสียหายเกิดขึ้นนะฮะ เธอก็เลยต้องมีการเรียกผู้ที่จะมาซ่อมบำรุงภาพนี้มานะก็คือตัวของทิมที่แสดงโดยคุณนิชคุณนั่นเอง พอตัวของทิมมาเจอกับภาพวาดภาพนี้ก็เลยทำให้เข้าถึงปริศนาที่ซ่อนอยู่ในรูปภาพนี้มากขึ้นนะฮะ มีปริศนาหลายๆอย่างที่จะค่อยๆผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา เพียงแต่ว่าในเนื้อเรื่องในความเป็นภาพยนตร์เนี่ยมันอาจจะมีความอาร์ตอยู่พอสมควรนะ เพราะว่ามันพูดถึงเรื่องของศิลปะแล้วก็ในภาพวาดเนี่ยผม spoil นิดนึงแล้วกัน ภาพวาดของผู้หญิงเนี่ยฮะ นอกจากมันจะเป็นภาพ portrait ที่เป็นภาพเปลือยของผู้หญิงแล้วเนี่ย มันยังมีการวาดรูปของงูที่เลื้อยไปตามร่างกายนะครับ ถ้าใครมีความรู้ด้านศิลปะสักเล็กน้อยเนี่ย การที่งูเลื้อยไปตามร่างกายเนี่ยมันเปรียบเสมือนว่าเป็นการพัฒนาการเธอเอาไว้ รวมไปถึงการใช้งูที่เป็นสัญลักษณ์ของราคะความไม่ซื่อสัตย์ในการที่วาดขึ้นมาบนภาพภาพนี้ผมว่าเป็นการตีความที่ดูแล้วน่าสนใจอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นการเพิ่มอรรถรสเป็นการเพิ่มอรรถรสนะถ้าเราเข้าใจเรื่องของศิลปะสักเล็กน้อยแล้วกันไม่ต้องเข้าใจเยอะนะแค่เราตีความภาพนี้ได้มีการวางองค์ประกอบของภาพอันนี้เอาไว้เนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มอรรถรสในการชมภาพยนตร์สยองขวัญเนี่ยได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับแต่ว่าพอเราดูแล้วเนี่ยเราพอจะรู้นะเราก็จะพอจะรู้ว่าอาการความผิดปกติทางจิตที่มันส่งผลต่อความทรงจำของตัวละครเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างทำให้ตัวของรุจาเนี่ยถูกส่งผ่านเรื่องนั้นมาด้วยนะครับพอเราเข้าใจเรื่องนี้เราจะเริ่มมองเห็น เค้าโครงคร่าวๆของเรื่องราวว่าตอนจบมันจะเป็นประมาณไหนนะครับถึงแม้จะทำแบบนั้นได้แต่ว่าผมคิดว่าตอนจบที่ผมดูในโรงภาพยนตร์ก็รู้สึกหักมุมมากกว่าที่คาดหวังเอาไว้ นะฮะ ตอนแรกก็หักมุมประมาณหนึ่งแต่ว่า ไม่คิดว่ามันจะหักมุมมากขนาดนั้นตัวของภาพยนตร์เรื่องภาพหวาดนะครับมันเหมือนเป็นการโยนจิ๊กซอว์โยนชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนปริศนาตามทางนะครับตามเนื้อเรื่องเนี่ยโยนเอาไว้โยนเอาไว้โยนเอาไว้แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยครับที่เป็นผู้ชมเนี่ยจะต้องคอยตามเก็บชิ้นส่วนปริศนา หลายๆอย่างเนี่ยเอามาประกอบกันเพื่อที่จะตามเรื่องราวเข้าไปในตอนจบให้ได้ทีนี้ครับวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยมันอาจจะดูสลับซับซ้อนเล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นการเล่าเรื่องของปัจจุบันและอดีตสลับกันนะครับเป็นการเล่าเรื่องปัจจุบันแล้วก็ flashback ไปอดีตแป๊บนึงแล้วก็กลับมาปัจจุบันอะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ามันก็จะมีช่วงเอื่อยๆอยู่บ้างช่วงที่มันตื่นเต้นก็มีช่วงที่เป็น jump scare เลยก็ให้เรารู้สึกตกใจได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ถึงขั้นที่จะกรี๊ดกราดที่ขึ้นมาในโรงภาพยนตร์นะครับ พอให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจพอให้เรารู้สึกสะดุ้งขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยมันโผล่เข้ามาเว้ยเฮ้ยมันเป็นเฮ้ยมันโผล่เข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับยังไงภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องนี้ถ้าใครไม่มีความรู้ด้านศิลปะเลยก็อาจจะดูแล้วไม่อินเท่า คนที่มีความรู้แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าใครพอมีความรู้พอที่จะตีความภาพวาดนี้ได้พอที่จะเข้าใจเรื่องราวคร่าวๆของภาพยนตร์สยองขวัญเนี่ยเราก็จะสามารถอินกับเรื่องราวได้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงมีคนต้องการซื้อภาพวาดที่มีคนฆ่าตัวตาย ที่มีคนฆ่าตัวตายทิ้งเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงต้องการซื้อภาพวาดที่มันมีปริศนาเยอะขนาดนี้เอาไว้กับตัวเองทำไมคนที่ครอบครองภาพวาดก่อนหน้านี้ถึงมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาแล้วก็ทำให้ภาพนี้กลับมาสู่มือของจิตรกรอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ในเรื่องนะครับเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องที่วิธีการเล่าเนี่ย มันค่อนข้างจะมีชั้นเชิงมีความล้ำลึกในวิธีการเล่าอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเรียกว่าล้ำลึกแหละล้ำลึกชนิดที่ว่าสะกดสายตาของผู้ชมได้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะยังไงไปลองดูเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องภาพหวาดนั่นเองนะครับในเรื่องนี้นะครับมีหลายๆสิ่งที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับนอกจากเนื้อเรื่องนอกจากความอาร์ตของเรื่องแล้วเนี่ยพวกของบ้านคฤหาสน์หรือว่าโกดังในการเก็บภาพวาดอะไรพวกเนี้ย ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่ามันคือโกดังร้างมันคือบ้านร้างจริงๆที่ทางทีมงานเนี่ยเข้าไปในป่าเพื่อที่จะไปถ่ายทำณสถานที่จริงเลยนะครับเป็นการเล่นสุดชีวิตของตัวคุณแพชญานิษฐ์เองด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นการพลิกบทบาทของนิชคุณนะครับเป็นการพลิกบทบาทของนิชคุณเลยปกติเราจะเห็นนิชคุณในเวอร์ชั่นที่ จะดูเต็มยศเลยดูแบบ smart ไปเลยแต่ว่านิชคุณในภาพยนตร์เรื่องนี้บอกได้เลยว่าใครอยากเห็นนิชคุณแบบเซอร์ๆไว้หนวดเล็กๆนะครับแต่งตัว earth tone ดูเซอร์ๆเอาเสื้อออกนอกกางเกงเดินเป็นจิตรกรเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณเห็นนิชคุณในรูปแบบที่คุณจะหลงเสน่ห์เขาไปอีกยาวเลยนะครับส่วนคุณแพชญานิษฐ์เนี่ยเรื่องนี้เล่นเต็มที่จริงๆนะครับเล่นเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกสาวเพียงคนเดียวนี่แหละแต่ว่าลูกสาวของเธอเนี่ยกำลังตาบอดเธอต้องทำทุกวิถีทางครับเพื่อที่จะให้ ลูกของเธอเนี่ยไม่เสียแสงสว่างไปนั่นเองนะครับมีอะไรที่พล็อต basic ง่ายๆนะแต่ว่ามันทำให้รู้ถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกอะว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับอันนี้คือภาพภาพหนึ่งของภาพ A Beauty นะฮะเป็นภาพของผู้หญิงอย่างที่ผมบอกไปนี่แหละเอามาให้ดูเป็นการ เรียกว่าภาพนี้น่าจะเป็น spoil นิดนึงแล้วกันนะครับเป็นภาพของผู้หญิงคนนึงมันมี2ภาพนะนี่คือภาพหนึ่งในนั้นนะครับเป็นภาพของผู้หญิงคนนึงโดนมัดอยู่แล้วก็เหมือนตรงคอเนี่ยมีผ้าพันคอสีแดงนะฮะโอ้โหไปตีความเอาเองแล้วกันว่ามันเป็นยังไงผมเคยฟังเรื่องผีเรื่องหนึ่งนะครับที่เหมือนจะว่าจะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการทำบทภาพยนตร์เรื่องนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ มันเป็นเรื่องราวของจิตรกรที่วาดภาพภาพหนึ่งแล้วก็เป็นภาพวาดที่ค่อนข้างจะเป็นภาพของความรุนแรงและไอ้ภาพของความรุนแรงภาพเนี้ยมันส่งผลให้เกิดขึ้นจริง กับบุคคลที่เขาอ้างอิงถึง นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเหมือนจิตรกรคนนั้นเนี่ยเขาจะ เสียชีวิตเพราะการวาดภาพภาพนั้นด้วยเหมือนกันนะฮะยังไงไปลองหาฟังเอาได้นะครับเป็นเรื่องผีที่มีคนเล่าเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio นี่แหละไปลองฟังดูในเรื่องประมาณนี้เนื้อเรื่องประมาณนี้แต่ว่าพล็อตเรื่องของเรื่องนี้มันก็ออกมาประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะครับอย่างผ้าพันคอแดงเนี่ย ผมดูแล้วเห็นแบบโอ้ยผีออกมาใส่มีผ้าสีแดงๆเนาะผมก็นึกถึงเรื่องของหญิงสาวผ้าพันคอแดงที่ผมเคยฟังอ่ะโอ้โหเรื่องนั้นมันน่ากลัวนะดูแล้วมันหลอนเหมือนกันนะครับหลอนเหมือนกันนะฮะมัน ลองคิดดูนะครับถ้าสมมุติเหตุการณ์มันเกิดขึ้น แบบนั้นจริงๆเนี่ย มันจะน่ากลัวขนาดไหน <laughs> ไม่บอกแล้วกันว่าเหตุการณ์อะไรนะครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่องภาพหวาดเรื่องนี้นะครับบอกตรงๆเลยว่ามีแง่มุมมีแง่คิดหลายๆอย่างแต่ว่าพอมาตีให้คะแนนแล้วเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นักนะฮะเพราะว่าผมตีตามมาตรฐานที่ผมมีอยู่แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันดีนะครับสำหรับภาพหวาดหรือ Crack เรื่องนี้นะครับให้อยู่ที่6คะแนนครับ6คะแนนนะครับในเรื่องของบทภาพยนตร์นะครับบอกตรงๆเลยว่าในด้านของการเล่าเรื่องเนี่ยมันออกที่จะงงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าบทภาพยนตร์เนี่ยมันมีการเล่าสลับระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะครับแล้วก็บางช็อตที่ย้อนไปอดีตเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใส่มาทำไมบางช็อตเนี่ยถ้ามันตัดออกไปได้มันน่าจะกระชับมากขึ้นหรือแม้แต่ เรื่องราวที่ย้อนอดีตหรือว่าภาพที่นางเอกได้เห็น ที่ไม่ใช่ตอนเด็กเนี่ยแต่ว่าย้อนไปเล็กน้อยเนี่ยแค่นิดเดียวเนี่ย ทำไมมันถึงต้องใส่มาด้วยอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็เลยดูแล้วค่อนข้างที่จะ งงๆเล็กน้อยเพราะว่าไม่รู้ว่าใส่มาทำไมไม่ต้องใส่มาก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับถึงจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลอยู่บ้างในบางช่วงนะครับแต่ว่าความล้ำลึกในบทภาพยนตร์เนี่ยนับว่าทำออกมาได้ดีเกินคาดเลยทีเดียวนะครับให้อยู่ที่ 5 คะแนนนั่นเองครับผมในด้านงานสร้างนะครับใช้วิธีสร้างที่ไม่เน้นเรื่องของ location มากนะครับแต่ว่า location เนี่ยที่เขาทำเนี่ยฮะคือเขาไปหาบ้านร้างจริงๆมาเลยนะแล้วก็เนรมิตบ้านร้างหลังนั้นเนี่ยให้กลายเป็นเหมือนบ้านที่เขาอยู่บ้านที่คนอยู่นะฮะซึ่งคนดูเนี่ยถ้าคนดูคนจะรู้เลยว่า ทำไมไม่ไปนอนโรงแรมวะทำไมไม่นอนที่อื่นมันต้องมานอนบ้านนี้ทำไมวะจะรู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับเพราะงั้นงานสร้างเรื่องนี้เนี่ย ผมเอาตรงๆผมให้อยู่ที่ 6 คะแนนนะครับแต่ว่างานย้อมสีของเรื่อง Mood and Tone ของเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีมากดีมากๆเลยนะครับให้อารมณ์ของความหลอนและก็ปริศนาในเรื่องนี้เลยนะครับนับว่างานเกรดสีเนี่ยทำออกมาได้ถูกใจผู้ชมแน่นอนเป็นภาพยนตร์ที่ให้เราได้เห็นเรื่องของความหลอนเข้ามาเป็นบางช่วงสลับกับ jump scare แบบเนี้ยแล้วก็ปริศนาที่เราต้องคอยเก็บจิ๊กซอว์ไปในเนื้อเรื่องแบบนี้ตลอดเนี่ยกับงานภาพที่มีการตั้ง mood and tone มีการเกรดสีแบบเนี้ยผมว่ามันเพิ่มความอรรถรสในความหลอนของเราได้ดีเหมือนกันนะครับในเรื่องของนักแสดงครับทั้งสองคนเรียกว่าพยายามถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครออกมาได้เต็มที่แล้วนะครับโดยเฉพาะคุณแพชญานิษฐ์เรื่องนี้ทำออกมาแสดงออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับให้อยู่ที่7คะแนนครับความประทับใจเรื่องนี้บอกตรงๆว่าผมดูแบบไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักแล้วก็ไม่ได้ดูแล้วรู้สึกว่าซึ้งประทับใจอะไรแต่ว่าสิ่งที่ประทับใจที่สุดเลยก็คือจากที่เราพอที่จะคาดการณ์เนื้อเรื่องได้เพราะว่าเราดูหนังมาเยอะดูหนังผีมาเยอะเนี่ยเราก็จะพอรู้เรื่องราวมันจะออกมาเป็นประมาณไหนแต่ทีนี้เนี่ย พอมันมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากกว่าที่เราคาดการณ์เอาไว้เนี่ยผมว่ามันรู้สึกประทับใจมากขึ้นนะครับถึงมันจะไม่เยอะอะไรมากมายมันแค่เล็กน้อยแต่ว่ามันก็เป็นการเซอร์ไพรส์ที่หลายๆคนที่ไปดูในเรื่องเนี่ยชอบมากๆเลยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าผมบอกตรงๆว่า ผมดูหนังเยอะไม่ได้อวยตัวเองนะ คือพอเราดูหนังเยอะเนี่ยเราจะพอคาดเดาเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อได้เพราะงั้นเราก็เลยคิดว่า พอมันมีเซอร์ไพรส์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกชอบมากขึ้นนั่นเองนะครับความประทับใจผมให้อยู่ที่6คะแนนครับส่วนเรื่องของความสนุกนะฮะเรื่องนี้ เนื่องจากว่าเราไปดูแบบว่าไม่ได้คิดมากไม่ได้กะว่า มันจะต้องสนุกหรืออะไรยังไงเราก็เลย ชอบในการเฉลยของเขาชอบในการเฉลยปริศนาของภาพวาดเนี่ยมันออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ความสนุกเนี่ยก็ทำให้เราดูแล้วก็ ดูแล้วกินป๊อปคอร์นได้ดูแล้วกินป๊อปคอร์นกินน้ำได้เพียงแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นที่จะกินน้ำหมดแก้วไม่ถึงขั้นจะกินป๊อปคอร์นหมดถังอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ผมรู้แล้วความสนุกผมจะวัดจากป๊อปคอร์นดีไหมต่อไปนี้เวลาดูหนังเรื่องอะไรถ้ามันสนุกหรือไม่สนุกยังไงเนี่ย ผมเตรียมป๊อปคอร์นไว้ด้วย เอาป๊อปคอร์นด้วยถ้าป๊อปคอร์นหมดแสดงว่าเรื่องนั้นสนุกมาก ถ้าน้ำหมดป๊อปคอร์นหมดโอ้ยสนุกมากแต่ว่าถ้ามันเหลือเนี่ยแสดงว่าเราวัดเลยว่ามันหายไปเท่าไหร่ <laughs> อย่างงี้ไหมนะเพราะงั้นต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะวัดความสนุกจากป๊อปคอร์นแล้วกันว่าจะเป็นยังไงส่วนเรื่องความประทับใจผมจะวัดจากน้ำตาของผมถ้าน้ำตาไหลอุ้ยประทับใจมากนะฮะแต่ถ้าน้ำตาไม่ไหลก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะจ๊ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนั้นนักแสดงก็ดูตามเนื้อผ้าเลยนะครับงานสร้างก็ดูตามงานสร้างอะไรงานบทก็ดูตามงานบทอะไรประมาณนี้ไหมเป็นมิเตอร์วัดในการที่เราจะได้ไม่นั่งเทียนเขียนขึ้นมาเองให้มันดูเป็นหลักเป็นการขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Crack ภาพหวาดให้อยู่ที่6คะแนนครับ บอกตรงๆนะครับว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะครับไม่แย่แต่ว่าถ้ามีเวลาในการปรับบทเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ในการที่จะปรับปรุงบทเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ผมว่ามันจะสมบูรณ์มากกว่านี้แล้วก็ทีมการตลาดที่ใช้ในการโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้เขาน่าจะได้ทำเต็มที่กว่านี้มันก็จะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ดูน่าสนใจขึ้นกว่านี้แล้วก็เป็นกระแสมากกว่านี้นี่น่าเสียดายนะครับเหมือนภาพยนตร์ฉีกออกมาแล้วในด้านของสยองขวัญที่มีความการใช้ภาพของ ศิลปินวาดภาพขึ้นมามีการตีความภาพวาดอะไรประมาณนี้ขึ้นมาแต่ ในเรื่องของการไปที่สุดทางเนี่ยอาจจะยังไม่สุดทางเหมือนกับภาพยนตร์สยองขวัญที่เราประทับใจเรื่องก่อนๆหน้านี้อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงไปลองติดตามกันเราได้นะครับวันนี้ Crack ภาพวาดดูได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel